สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ให้ทำสมาธินะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดมากที่สุด สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบแรกนะคะ เราก็มาดูเลย พลังงานนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ชอบควบคุมนะคะ รู้สึกว่าตัวเองนี่มีพลังอำนาจมากกว่าที่จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยทำยังไงกับเราก็ได้นะคะ พลังงานนี่จะเป็นของเขาหรือของคุณนะคะ ก็มาดูกันเนาะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เหมือนถูกขังอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ หาทางออกไม่ได้ คือมีข้อจำกัดทางสังคมนี่แหละ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีการโบยบินไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนเป็นแบบ อะยังไงก็ได้ ใครจะเป็นยังไงก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเป็นอิสระ แล้วก็ไม่สนละว่าใครจะคิดยังไง น่าจะเป็นคุณนะคะ ที่รู้สึกแบบตอนนี้ไม่สนไม่แคร์ละ อยากจะใช้ชีวิตอย่างที่อยากจะใช้นะคะ คือไม่สนใจคนมองละว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ย เขายังติดกรอบความคิด หรือว่ามีข้อจำกัดของสังคมนะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถหลุดออกมาจากตรงนั้นได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยโบยบินไปนะคะ โอเค เราก็มาดูความคิดของเขากันเนาะ เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรผิดนะคะ โชคชะตาถึง ได้ทำให้เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขารู้สึกว่ามันเป็นความ รักที่ต้องแบบเก็บซ่อนอะคือเป็นความรักที่ รู้กันแค่สองคนนะคะ เขาเองเขาอยากจะพาคุณเนี่ย หนีจากสถานการณ์นี้นะคะ เขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบ คนในความลับของเขา เนาะ โอ้ นั่นแหละ เขาก็ มีการไปบนบานศาลกล่าวนะคะ <laughs> ความคิดของเขานะคะ คือเขาอยากจะใช้ไสยศาสตร์นะคะ ที่ทำให้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าความรักนี้เป็นไปอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะ คือมันมีเหมือนมันมีเล่ห์กล มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ ชอบมาพากลน่ะโดยเฉพาะทางฝ่ายเขานะคะคือจะมีความเห็นแก่ตัวมากคืออยากครอบครองอ่ะ คือไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกลนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนอะไรคุณได้เนาะ เรามาดูความรู้สึกเขาดีกว่า นะคะ เขานะคะตอนเนี้ย คือใจเขาเป็นคนหนักแน่นนะคะคือมีอะไรบางอย่างที่คุณอะ ยังไม่รู้หรอก คือในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่า เขาทำให้คุณเห็นว่า เงินอะอาจจะมีอำนาจมากกว่าหัวใจแต่ที่จริงแล้วอะเขาเป็นคนที่เขาบอกเลยว่านะคะเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเงินตรานะคะอันเนี้ยเงินน้ำหนักมากกว่าเห็นไหมคะในสถานการณ์ที่แบบ เหมือนต้องเห็นแก่ตัว ที่ต้องทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบรอคอยกลายเป็นคนแก่ที่อยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นคน ขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยู่กับ <laughs> เทคโนโลยีของตัวเองนะคะปล่อยให้คุณรอเกอร์นั่นแหละนะคะ อยู่อย่างเงาๆนะคะจริงๆแล้วอะ หัวใจของเขาอะก็หนักแน่นมั่นคง มากมากกว่าเงินด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่ ตอนนี้เศรษฐกิจมันจำเป็นเนาะเขาก็เลยต้องเลือกเงินก่อนนะคะ เนี่ยมันเลยเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนี่ก็เป็น เขาเรียกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะเราก็มาดูเลยว่าคุณได้อะไร โอ้ พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนคนที่ เหมือนหัวใจที่มันถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนตอนนี้มันสามารถแบบ ทนสภาพนั้นได้แล้วจนกลายเป็นหินไปแล้วนะคะ คือความเจ็บนี้ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว นะคะโอเคเราก็มาดูสถานการณ์กันดีกว่าเนาะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะชอบควบคุมให้อีกฝ่ายเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ และอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออยากจะได้ความยุติธรรมนั้นนะคะ คือความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ปรารถนาดีแล้วก็บริสุทธิ์ต่อกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเหมือนเรือกระดาษอะ ที่มันไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ คือมันมีแต่ความรักความบริสุทธิ์ใจให้กันเนาะ มันมีคนนึงต้องการความ ยุติธรรมนี่แหละ ในขณะอีกคนนึงอะต้องการการควบคุมนะคะ ความรักมันก็เลยดูแบบเปราะบาง อ่ะ เราก็มาดูกันสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเนาะ เขาอยากเป็นอิสระนะคะ เขาอยากเป็นอิสระ อยากใช้ชีวิตอย่างที่มันควรจะใช้ แล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จ เขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกว่า อยากให้มันเป็น ไปเรื่อยๆ เป็นไปแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องร้อนอะไร ถึงความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีแสงสว่างที่แบบ อยู่ในความมืดก็คือคุณนั่นแหละนะคะ คุณเหมือนเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขานะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบมาทำให้เขาได้เรียนรู้ ว่าชีวิตมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากจะแคร์ใคร นะคะ แล้ว โอเค เราก็มาดูความรู้สึกเขาเลยค่ะ ความรู้สึกเขารู้สึกว่าตอนนี้เขายังขาดแคลนอยู่นะคะ โอ้ ทำไมเขารู้สึกว่า เขาบอบช้ำ เขาผิดหวังจากความรัก เหมือนเขาแอบรักคุณข้างเดียวอะ เหมือนเขารู้สึกว่า โอ้ เขาเหงา เขาเจ็บปวดมากเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอะ มีคนรักแล้ว เหมือนคุณไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวอะ เขาเจ็บกับความรักนี้นะคะ คือเขาบอบช้ำมากอะ อ้างว้าง เสียใจ อยู่คนเดียวนะคะ โดดเดี่ยว คือหมกมุ่นอะ คืออยู่คนเดียว รู้สึกขาดแคลน นะคะ เขาเจ็บจากคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาอะ แล้วยังไงอีก ขออีกใบนะคะ ทำไมถึงเจ็บ คุณก็เหมือนจะเจ็บนะ อ๋อ เขามีภาระ ที่จะต้องแบก ต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ เขาก็เลยเหมือนได้แต่แบบมองคุณโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้อะ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครไปกับใครนะคะ หรือจะ ทิ้งเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินอะ ความรู้สึกเขาขาดแคลนมาก มีภาระที่จะต้องแบกด้วยนะคะ โอเค นี่ก็เป็นความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมา อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ